เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็ไปอยู่ในผมเฟส FRESER กับเกม Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งในคลิปนี้เราจะไปลองเล่นแผนที่ใหม่ที่กำลังเป็นกระแสไวรัลอยู่ใน TikTok ตอนนี้นะครับผมรู้สึกงงเหมือนกันนะว่ามันมีอยู่ในเกม Free Fire ได้ยังไงนะครับผมกับ map ที่เราเห็นเขาเอารถไปเหินฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะลองไปเล่น map นี้แล้วกันนะครับว่ามันจะสนุกอย่างในคลิปหรือเปล่านะซึ่ง map นี้นะครับก็อยู่ในมันอยู่ในโหมด Craftland เราจะใส่รหัสไป ซึ่งรหัสนะครับผมผมก็จะทิ้งไว้ใต้ description หรือว่าใต้คลิปนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่น map นี้นะครับก็สามารถคัดลอกรหัสนี้แล้วก็ไปกรอกที่เมนู Craftland ตรงนี้นะครับผมนี่แล้วก็กดค้นหาตรงนี้เลย ปั๊บดีฮะมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้สำหรับใครที่อยากจะเล่นกันกับเพื่อนนะครับก็สามารถที่จะใช้บัตรสีเขียวสร้างห้องแล้วก็เชิญเพื่อนเข้ามาร่วมเล่นด้วยกันได้แต่ถ้าใครที่จะไปเล่นคนเดียวหรือว่าสุ่มๆไปก็สามารถกดเริ่มเกมได้เลยนะครับก็จะจับคู่ไวหน่อยเพราะว่าแบบนี้นะครับคนเล่นเยอะมากนะครับผม หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย กว่าคนเนี่ยเออเป็นหมื่นอ่ะคือแบบจับคู่แป๊บเดียวก็ไปเลยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เราจะลองไปเล่นแล้วกันว่ามันจะสนุกอย่างในคลิปหรือเปล่านะครับผมถ้าคุณผู้ชมพร้อมกันแล้วงั้นเราไปลุยกันเลยครับไป โหลเพื่อนโหล นายอยู่ไหนกัน
มีอยู่ริมแม่น้ำครับ
ริมแม่น้ำ
ครับครับครับรถขำรถข
เฮ้ย ริมแม่น้ำโอ้โห ไปไกลแล้วเนี่ย เฮ้ยใครตายนะ
ำอ๋อเพื่อนผมเองครับแม่เรียกไปซักผ้าครับ
<laughs> เด็กดีเด็กดี เรียกตกจังหวะซะด้วย โอ้มันขับยากจังวะ ใช่ป่ะขับยากกว่าปกติป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
น่ะโอ้ขับไม่ทันเลยกันตามแต่ต้นไม้ โอ้ my god จะสะบัดอะไรนักหนาเนี่ย
รถผมขับครับพี่
<laughs> โอ้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวรถติดไอ้ได้ยินเสียงรถแห่ปะ
ไม่ไม่ไม่ได้ยินครับ
โอ้ดังดังจนเสียงหลังคาสนั่นเลยเนี่ย เอาละเราเราจะลง ลงหมู่บ้านริมน้ำแล้วกันเนาะมันจะไปไกลแค่ไหนวะโอ้มันมันสั้นเกินมันสั้นเกินเอาไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โค้ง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  เอ๊ะโอเค
โอ้
กลัวติดอ่ะกลัวติด ว้าว เออ ว่าเป็นไงติดต้นมะพร้าว ว่ามันจะสะบัดอะไรเนี่ยสะบัดจัด โอ้ โอ้ สิ่งตรงนี้ Fast and Furious
โอ้ย
ลองดูสามล้อดิ
รถคันใหญ่มันก็ใหญ่อะ
แตกเปล่า โว้วสามล้อยกล้อได้ปะ
โอ้ย โอ้โหชนรถปิวเลย
ทำไมสามล้อช้าจังวะ
โอ้ยมีคนยังไม่มีรถชนชน
สามล้อโคตรช้าเลยอะ โอ้โห เหมือนปกติมากนะสามล้อเนี่ย คนสร้างลืมปรับความเร็วบ้างเนี่ย ไม่ใช่รถคันนี้ไวกว่าเหรอเนี่ย
บิ๊กฟุตก็ไวอ่ะ
อ่ะลองดูรถรถปั๊ม
โอ้โห
เป็นไง โอ้เร็วเร็วกว่า สามล้อ
รถรถนี่แรงรถนี่แรง
ฮัลโหลเออ เหิน แรงจริงแรงจริง
กระบะดีนะเห็นเขาเล่นในเอ้ยเห็นเขาอะไรนะทวิต
ใช่ใช่ใช่ในคลิปอะในคลิปอะใช่ป่ะ
สัตว์
อู้อู้
เหินอย่างดีอ่ะ
อู้ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บตายตายได้ชีวิตจริงตายรถติด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไงอะฮัลโหลเพื่อนช่วยหน่อย
เฮ้ยมึงก็
โอ้โห รถ
มันจะช่วยมึงไหมน่ะ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย มามามาชนข้างหน้าได้ไหม ข้างหน้าเนี่ยเนี่ยชนชนด้านข้างฝั่งฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้โอ้โห
พี่ผมขับเข้ามาแล้วไปแล้วพี่
เอาเอาเอ้ยอย่าทิ้งดิเอา
ไปแล้วพี่
เราเราทิ้งกันไปด้วยโอ้โห ร้ายกาจมากนายร้ายกาจมาก ทิ้งฉันไว้คนเดียวเนี่ย เหินไปอีก เออเออมันมาก มันจริงๆโคตรเลียวเลยตอนนี้ ไป โอ้ตาย
อุ้ย
เรียบร้อย นั่นไง ทะลุแมป
โอ้ย
เกมเวนพี่ มันดิฟตกแบบเลยผมมันดิฟตกน้ำมาแล้วเนี่ยมามานี่เลย
นะ เอาเรียบร้อย
ระวังระวัง
เรียบร้อย เอาเอาเอาไม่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  ไม่อุ้ยเกือบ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  เกือบ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
พี่พี่พี่ พี่
อะ
เสียงพี่เหมือนยูทูบเบอร์คนหนึ่งเลยว่ะ
ใครอ่ะ
อืมจำไม่ชื่อไม่ได้อ่ะ
เขาเป็นยูทูบเบอร์เหรอ
ชื่อต้อง ที่เสียงคล้ายๆอ่ะเสียงเหมือนยูทูบเบอร์คนหนึ่งอ่ะอืม
นึกชื่อให้ออกนึกชื่อให้ออก
ชื่อช่อง จำไม่ได้พี่
โอ้ยน่าเสียดายอ่ะ เฮ้ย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 ลงน้ำปะเนี่ย
พี่พี่พี่ เสียง
<laughs> เกือบเกือบเกือบ
ใช่เลยเสียงแม่งใช้มากขึ้นต้นด้วย F ช่องเนี้ยชอบลงกับผู้
ฮะ
ผู้เล่น Free Fire แบบอันนั้นอ่ะ เรื่องหลอนๆของผู้เล่นอ่ะ
เอาใช่เหรอ ถูกคนวะเนี่ย
เออเสียง
เฮ้ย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 ใครต่อยใครต่อย
มันต่อยพี่มันต่อยผม
จัดการมาดิ
มานี่ดีเดี๋ยว โอ้ อยู่ดีๆก็มาต่อยบ้าไปะไอ้ชาย
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
อ่าเรียบร้อยมีคนตายไปแล้วอีกหนึ่ง
ดูดูจะเห็นตรงเนี้ยมันจะได้ปะ
ไหนไหนไหน
หนึ่ง สองสาม ไป
ไป
เฮิร์น
อ่า
<laughs> โดด <laughs> นี่เป็นไงโอ้โหอย่างไกลเลย
ผมดูคลิปเขาผมจำเสียงเขาได้เสียงพี่เหมือนสุดในกลุ่มแก๊งนี้ละเดี๋ยวนะพี่พี่ลงจากรถมาก่อนพี่ลงจากรถมาก่อน
เป็นไรนะ
ครับนะขอดูหน้าตา
ขอดูหน้าตา <laughs> มันดูหน้าตากันได้ด้วยเหรอเนี่ย
เออใส่ชุดคล้ายๆกันเลยนะอืมแปลกๆนะเนี่ย
เราจะข้ามไปเกาะแก้ว คิดว่าข้ามได้ปะ
แต่คือข้ามไม่ได้พี่ต้องไปฝั่งนี้ต้องไปตรง ไปเลยพี่ตกน้
โอ้ย
ำผมพาเหินก็ได้มาพี่พี่ลงเลย
เนี่ยตรงนั้นนะ ตรงนี้น่าจะตรงแล้วนะเนี่ยตรงนี้ตรงละ
พี่พี่เห็นไหมว่ามันจะไปลงทะเลฝั่งนี้
เฮ้ยได้อยู่ทางข้างหน้าก็เป็นเกาะ ไป วิโอ้โหโคตรสูง
อุ้ย
สูงจริง
พี่ มหาสมุทรไปอีกแล้ว
เบรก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 
ไม่ถึงไม่ถึงรอดรอดรอด
เบรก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 
พี่
ไม่นะไอเราก็เบรกแล้วเราเบรกกลางอากาศด้วยเมื่อกี้
บอกอยู่ว่ารถมันเบรกแตก
โอ้
เอา
เอาขึ้นไม่ได้เอา
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
เอา เอาตาย ตายแน่ ไม่ขึ้นไม่ได้อีก
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ทางนี้พี่ทางนี้ทางนี้ขึ้นได้พี่
โอ้โห บักอะไรกันนักหนาวะเนี่ยก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการไปเล่นโหมดใหม่นะฮะผมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสนุกมากๆนะก็ได้ไปลองทุกรถแล้วนะครับแต่บางรถผมก็ไม่ได้ตัดลงคลิปนั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่าเราจะมารีวิวกันเลยนะฮะก็โหมดนี้เป็นโหมดที่เล่นง่ายๆเนาะสำหรับการที่เรานั้นต้องขับรถเหินเวหาเฉยๆนะครับผมก็เอาความสนุกเอาความมันแค่นั้นแหละนะครับไม่ได้ยิงอะไรกันนะซึ่งรถที่บอกเลยว่ามันมากๆก็น่าจะเป็นรถกระบะแล้วก็รถสปอร์ตนะส่วนรถคันอื่นๆก็เอ่อจะมีรถจี๊ปบ้างรถบิ๊กฟุตรถมอไซค์รถบัมรถสามล้อนะครับผมแต่สามล้อนี่คือแบบความเร็วไม่ค่อยไม่ค่อยมีอ่ะเอาจริงๆสามล้อเหมือนแบบปกติมากนะส่วนคันอื่นๆก็ถือว่าความเร็วแบบใช้ได้เลยนะยิ่งรถกระบะนี่โคตรพุ่งอ่ะแบบ Fast and Furious เลย เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็โปรดรอติดตามแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย